งานเกษตรจังหวัดครับจะเป็นหน่วยงานหลักก็จะมี ทำกล้วยหอมทองครับ
อืม
มีทุเรียน
ที่เดชอุดม
ครับ
นั่นนี่หมายว่าเราก็จะได้มีประกวด section ของมะเขือ
ระหว่างนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่าน
กล้วยเออน้ำยืน
เทศด้วยอะไรเงี้ย
นั่งเก้าอี้ด้านหน้าเวทีนะครับ
น้ำยืน มีตะการด้วยนะกล้วยหอมทอง
ครับ
เพราะว่า
มะเขือเทศ
กิจกรรมข้างใน
ครั้งนี้เนี่ยคือของเฉพาะมหาวิทยาลัย
โรงเรือนกำลังจะเสร็จนะครับ ตอนนี้ทุกท่าน
เนี่ยครั้งที่สองเนี่ย
ครั้งที่สองครับ
ก็
ใช่ครับใช่ครับ
ได้นี่แล้วมันจะมีวันมะเขือเทศ
อยู่ในอิริยาบถที่
ถึงเกษตรกรจะขยายเครือข่ายได้มากน้อยเท่าไหร่
ในอำเภอจะเก็บ ผลมะเขือเทศนะเมื่อสักครู่
แล้ว
ต้องต้อง
นี้
ขณะนี้
ช่วยต้องช่วยกัน
ลูก
ทั่วยี่สิบห้าอำเภอเนี่ยมีมีปลูกมะเขือเทศหลายแปลงไหม
ขยาย จากทุกหน่วยงาน ครับ มอบนทีเดียวมันไม่ได้
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่วารินครับ
โตมากเลย
อ๋อวารินหมดเลยก็ต้อง
ถ้าเป็นมะเขือเทศพันธุ์
คือมหาวิทยา
ความเป็นจริงแล้วคือหกสิบห้าวัน
วันเกษตร ว่าแล้วก็เหมือนกับว่ากลุ่มนี้สมมติว่าที่วารินเน้นมะเขือเทศก็เอามะเขือเทศอ่าที่น้ำยืนสมมติเป็นกล้วย
อืม อ่า
กล้วยกล้วย
กล้วยแล้วก็ทุกอย่างกล้วย
แต่ว่าเราพันธุ์นี้เราชื่อว่าพันธุ์อะไรเนี่ย
Red Diamond ครับ
Red
Red Diamond
ไดมอนด์ไดมอนด์ที่แปลว่า
Diamond เพชรเนี่ยเลยนะ
ครับครับ
เพชร
แล้วมะเขือเทศวารินคือ เป็นพันธุ์อะไร
ยังยัง
ไม่ใช่ที่ที่เขาปลูกปลูกกันทั่วไปเขาเรียกพันธุ์อะไร
อ๋อเป็นเป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดา
อ่า
สีดา
ใช่ไหม
ที่ใส่ส้มตำ
อ่า
จริงๆพันธุ์สีดาของเราก็มีออกมาแล้วเกษตรกรก็ต้องการเยอะตอนนี้แต่ว่าเรายังไม่มีผู้ผลิต
แล้วเลย
มันจะไม่นัวเลยเออ
ไม่ได้
มันมันไม่เปรี้ยว
โอเค
มันหวาน
ครับมันไม่เปรี้ยว
จะไปทำให้ส้มตำแย่เข้าไปอีก
อ่ามันอยู่ที่
ราคาไม่ได้ค่ะ
ถ้า
ส้มตำจะแพงขึ้น
ถ้าส้มตำต้องใช้
แล้วอร่อยแล้วอ่ะ
ต้องใช้สีดาเพชรดำของมองบน
อ่าต่อไปก็ก็ต้อง
อ่า
ชื่อเพชรดำ
มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็น section ไปใช่ไหม แล้วมะเขือเทศของที่พระองค์ท่านปลูกมะเขือเทศอะไรราชินี
เพราะว่าอ่าอ่าที่เขามาตอนแรกๆนี่มันยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ทีนี้มันผ่านกระบวนการพัฒนามาเรื่อยๆจนมันหวานเพราะฉะนั้นเมื่อเราหวานปั๊บทำคล้ายๆองุ่นคนจะสนใจมากกว่าแบบดั้งเดิมและแบบดั้งเดิมนี่ขายได้กิโลละประมาณสักห้าสิบหกสิบหรือแปดสิบแต่เราดึงขึ้นให้มัน
อืม
เป็นสามร้อยตอนนี้เราก็ตีไว้เลยต้นหนึ่งนี่เราอยู่ประมาณเจ็ดร้อย หาอะไรที่มันเท่านี้ยากไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้
แล้วเราทำลักษณะลูกให้มันแตกต่างกันได้
อืม
ให้เป็นลูกกลมๆเหมือน